5 ราศีนะคะที่มีเกณฑ์จะได้พบรักกับหนุ่มตี๋สาวหมวยในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ราศีแรกนะคะ คือชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ มีโอกาสได้พบรักแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเรียน การพัฒนาตัวเองค่ะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่รู้ยังไงนะคะจักรวาลก็จัดสรรคนที่ใช่มาให้ได้เจอนะคะ คนคนนี้นะคะจะเป็นทางหน้าตาสายเอเชียค่ะ มีความเป็นอินเตอร์แบบเอเชียนะคะ บุคลิกขี้เล่นนะคะ แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวนะคะทำอะไรเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนจริงจังเหมือนกัน พอเขาเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ได้ลดทอนความหมายของการหาคุณค่าในชีวิตของคุณเลย แต่เขากลับมาผลักดันให้คุณตามหาคุณค่าในชีวิตของคุณได้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ เขาจะเข้ามาในแนวรูปแบบของเพื่อนคู่คิดนะคะ คุณทั้งคู่นะคะอาจจะได้พบกันในระหว่างการเดินทางหรือการทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ความรู้สึกที่คุณได้เจอเขานะคะ แวบแรกคือรู้สึกว่าใช่เลย คนนี้แหละคือคนที่คุณรู้สึกดีมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เหมือนกันค่ะ ราศีที่ 2 คือชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ดวงของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ ไปไหนก็มีแต่คนให้ความสนใจนะคะ ถูกจับจ้องถูกจับตามองตลอดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ที่แพรวพราวมากนะคะ คนที่เข้ามาจะเป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยใจเย็นอบอุ่นนะคะ แล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เขาคนนี้ยังเป็นคนโรแมนติกอีกด้วยค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณหวานกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ จะไม่ใช่แบบเจอกันแล้วปั๊บปิ๊งกันปุ๊บนะคะ แต่มันจะเริ่มจากการคุยแซวคุยเล่นคุยกันแล้วก็สนุกสนานเฮฮานะคะ สุดท้ายนะคะก็จะพัฒนาไปเป็นความรัก แล้วก็เป็นความรักที่รู้สึกเหมือนมันโรแมนติกเหมือนกับในซีรีส์เกาหลีเลยค่ะ เขาคนนี้นะคะจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าชาวสิงห์ก็จะแพ้ใจในที่สุด ต่อมานะคะ ชาวราศีตุลค่ะ ราศีตุลนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ใช่มาเติมเต็มหัวใจค่ะ ซึ่งลักษณะและบุคลิกของเขานะคะ อาจจะเป็นหนุ่มตี๋หรือสาวหมวย แต่ว่ายิ้มทีเนี่ยใจละลายเลยละค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ อาจจะมาจากกลุ่มเพื่อน หรือกลุ่มที่ต้องทำงานประสานงานร่วมกันนะคะ การเจอกันครั้งแรกเนี่ยจะไม่ใช่การเจอกันปุ๊บปิ๊งกันปั๊บเนาะ เป็นการเจอกันคุยกันหลายครั้งแล้วรู้สึกว่าทัศนคติของเรามันตรงกันมันไปกันได้ค่ะ แต่ช่วงแรกๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณไว้ใจเขาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณอาจจะมีบาดแผลเก่าที่มันฝังใจมานะคะ จะบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มช้าแต่ว่ามันก็มั่นคงค่ะ ราศีต่อไปนะคะ คือชาวราศีมังกรค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ ผ่านการทำงาน ผ่านการประชุม ผ่านการเจรจาครั้งสำคัญหรืองานต่างๆ ก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างทะเยอทะยานเหมือนคุณเลยค่ะ แต่พอคุณได้เริ่มพูดคุยกันใกล้ชิดขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักจังเลย เขาดูอ่อนโยนจังเลย คุณจะรู้สึกเหมือนคุณได้รับการ support จากเขาเป็นอย่างดีนะคะ และคุณจะรู้สึกว่าคุณก็อยากจะ support คนคนนี้เช่นกันค่ะ ราศีสุดท้ายค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่คุณติดต่อสื่อสาร ผ่านต่างแดนหรือโลกโซเชียลค่ะ เขาเป็นหนุ่มตี๋สาวหมวยและมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยค่ะ เป็นชาวต่างชาติแถบเอเชียเนี่ยแหละค่ะ คนนี้นะคะอาจจะแตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอมานะคะ แต่คุณกลับรู้สึกว่าคนนี้แหละค่ะเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วที่คุณเคยเจอ เขาเปิดมุมมองชีวิตให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันกว้างขึ้นค่ะ รวมถึงเขาเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณอยากทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะ